แปรงฟันตามวิธีที่หมอบอกแล้ว แต่คอฟันก็ยังสึกนะคะ แปลว่าแปรงที่คุณใช้อาจจะมีขนที่แข็งมากเกินไป ลองเช็คดูว่าแข็งมากเกินไปไหมนะคะ แนะนำให้ใช้แบบที่ขนนิ่มลงมานิดนึง ก็คือลองดูที่ที่ข้างกล่องแปรงสีฟันก็ได้อะค่ะ เขาจะมีเขียนเอาไว้ว่า soft หรือว่า extra soft หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคนไข้อะแปรงฟันแรงเกินไป วิธีแก้ก็คือพยายามเบาแรงแปรงฟันลง หรือไม่อาจจะแก้ที่การจับแปรงสีฟัน ส่วนใหญ่คนเราเวลาจับแปรงเนาะก็อาจจะใช้วิธีกำอย่างนี้เนาะ มันอาจจะทำให้ออกแรงเยอะโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่รู้ตัว วิธีแก้ก็คืออาจจะใช้เป็นปลายนิ้วอะจับขอยืมได้ไหมคะ ใช่ เนี่ยใช้ปลายนิ้วจับใช่จับแบบนี้เนี่ยแรงมันก็จะลดลงโดยอัตโนมัติ ลองดูก็ได้แรก ๆ อาจจะไม่ถนัดแต่ว่าลองดูลองฝึกดูนะคะ อันนี้มันก็จะสามารถทำให้เราเบาแรงลงได้นะ เป็นอีกเทคนิคนึง